สี่ สวัสดีค่ะ ชื่อ Namwan ค่ะ วันนี้ Namwan จะ
ทำ
มาทำการบ้านนะคะ มาช่วยกันทำหน่อยค่ะ
ไหนดูสิ
นี่ นี่ค่ะ Namwan เขียนอันนี้ไปแล้วนะคะ
ไหน
เขียนศูนย์ไปแล้ว
อะไรกับอะไร
เก้ากับเก้า
เก้า เก้าลบเก้า
เก้าลบเก้าแล้วก็เป็นศูนย์ค่ะ
ศูนย์
สองลบสอง กลายเป็นศูนย์
อะไรอีกที่ทำได้ไหนดูสิ
นี่ เจ็ดกับ
ลบ
เจ็ดลบสี่เป็น
อ่าตั้งมือสิ
เป็นอะไรคะทุกคน
เป็นอะไร
เป็นอะไรคะเพื่อนๆ
เจ็ดหักออกสี่ได้เท่าไหร่อ่าลองดิ
อืมโอเค หก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
น้องหวานก็เอามือมาเจ็ดแล้วก็หักออกสี่มันก็จะเหลือเท่าไหร่นั่นก็คือคำตอบ อ่า อีกมือหนึ่งสองเป็นเท่าไหร่ละ เป็นเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ด
เจ็ด
อืม อ่า ลบสี่คือเอาออกสี่นิ้วเอาเอามือออกสี่นิ้ว
กลายเป็นสาม
ไหนสี่นิ้ว
หนึ่งสองสามสี่
อ่า
ห้า
มามือลงสี่นิ้วพอ มันเจ็ดอ่ามือลงสี่นิ้ว
หนึ่งสอง
สามสี่อ่าเหลือกี่นิ้วนับทีนี้
หนึ่ง สอง สาม
อ่า เป็นเท่าไหร่ครับ
สาม สาม
อ่าตอบสามเขียนลงไป อ่าข้อต่อไป
ข้อต่อไปคือ ห้ากับศูนย์
อ่า
ห้าลบศูนย์
เหลือเท่าไหร่ลูก เหมือนข้อนี้ ไม่ต้องคิดมาก เจ็ดกับศูนย์เหลือ เหลือเท่าไหร่ตอบดูข้อนี้สิ
เจ็ด
อ่า
กับศูนย์ลบ
ลบกันเหลือ
เจ็ด
อ่าเหลือเจ็ดถ้าห้ากับศูนย์ล่ะ
ลบศูนย์แล้วก็
เหลืออ่า
ห้า
ห้า ทำไมเหลือห้าอีกฝั่งหนึ่งไม่มีค่าอะไร มันก็เลยเหลือเฉพาะฝั่งตัวแรกอ่ะ ทีนี้อีกข้อหนึ่ง
หกลบห้า
อ่า นับนิ้วตัวแรกมาเท่าไหร่ หกใช่ไหมครับ
หกลบ
อ่านับนิ้วมา
ห้า
นับนิ้วมาหก
อันนี้
อ่า อันเอาลง เออ หก อันนั้นก็ได้ ทีนี้ลบห้าคือเอาออกห้า เอาลงห้า
นี่
เอาลงห้า
เอาลงห้าทั้งหมดเลยเหรอ
มันมีกี่อันนับสิบที่นิ้ว
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
เอาลง อันไหนนับแล้วลง
สาม
เอาลง อ่า
อันนี้นับแล้ว
อ่า กี่กี่อันน่ะ ห้า
หนึ่ง
ห้าเหลือ
ห้าเหลือหนึ่ง
อ่า เหลือหนึ่ง โอเค เก่งมาก
อันต่อไปเต็ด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 